สวัสดีนะครับทุกคน ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นล่ะ โอเคมาแล้วคอมเมนต์มาแล้ว Hi Hi สวัสดีค่ำวันเสาร์นะครับ กรุงเทพไม่เห็นจะหนาวเลยอ่ะ หนาวแค่ ช่วงอาทิตย์ก่อนนู้นวันเดียวเอง แล้วก็ไม่หนาวอีกแล้ว แวะมาทักทายทุกคนนะครับ สำหรับแฟนคลับของ Push Putto Official นะครับ สวัสดีแฟนๆชาวไทยแล้วก็ Say Hi นะครับ เมียนมาแฟน Cambodia แฟน เวียดนามแฟนด้วย Chinese แฟนด้วยนะครับ เร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ Home tour บ้านสวนผึ้งนะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอชมได้เลยนะครับทุกคน
โอ้ยใหญ่มาก ใกล้แล้วแก่แล้ว
แก่แล้ว อีเคนด้วยนะอีเคนนั่นที่หน้าบ้านตรงนู้นมันเนินมันเนิน เออ
ว้ายหนัก
พอไหม
กล้วยหอม
คุณพ่อตัดกล้วยเก่งมาก <laughs> ตอนเด็กๆตัดบ่อยมากเลยครับ โตมาก็ยังไม่ลืมครับว่าตัดกล้วยยังไง <laughs> พ่อน้องพี่เจ <laughs> ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนเรียกพ่อพ่อ คุณพ่อ ป๊าป๊า ก็คลอดเดือนไหนก็ ถ้าตามอายุครรภ์จริงๆก็น่าจะประมาณ ช่วงเดือนหน้าครับปลายพฤศจิกหรือไม่ก็ต้นธันวาคมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกข้อความที่ส่งมา แสดงความยินดีด้วยนะครับรอเจอน้องพีเจน้อยเร็วๆนี้นะครับทุกคน ว่างเหรอคะเฮียวันนี้ใช่ฮะว่างฮะตอนนี้ก็เลยแวะมาไลฟ์ได้นะครับ หมูกระทะเหรอปิ้งย่างเหรอ น่าสนเหมือนกันนะ ไม่ได้กินแบบ หมูกระทะนานมากแล้วอะ คลิปบ่อยๆนะคะก็เดี๋ยว คลิปนะครับในแบบคลิปยาวๆก็ไปติดตามได้นะครับในเพจของเยอะทีวีเดี๋ยวจะมีคลิปที่เป็น home tour บ้านนะครับที่สวนผึ้งที่ราชบุรีก็ได้ทั้ง แฟนเพจเยอะทีวีเลยแล้วก็ YouTube เยอะทีวีด้วย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ น่าจะปลายพฤศจิกายนนะครับน่าจะได้ดูกันนะครับสำหรับ ดงดอกไม้ โอ้ในเพจพุชพุโตะนี่ มีแฟนๆชาวต่างชาติแบบหลากหลายเชื้อชาติมากเลยนะครับ อนาคตไม่แน่นะครับ เปิดแล้วจะไปกินกันใช่ไหม วันนี้วันที่ 29 พรุ่งนี้ 30 แล้วก็วันจันทร์ก็ฮัลโหลฮาโลวีน <laughs> โอเคครับทุกคนแวะมาทักทายประมาณนี้ครับไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับแล้วก็ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับอีก2วันนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะครับ